ไปอยู่ทั้งหน้า
เจ๊แล้วบ่ได้เดาเลย
ห้าห้าเก้า สามห้า
สอง
สองโอ้ยเก้าเพิ่นไปสลับ
เนาะแม่หมู
อืม
ปากก็บ่ออก <chuckles>
เออท่านผู้ชมนั่งนิ่งเลยเบาเท่ากับเจอึ้ง
แม่นอยู่ นิ่งแล้วเนาะ อึ้งเลยหาแล้วนะรุ่นรุ่นเสี่ยวสามตัวนี่เบ้าเท่า
อึ้ง สามหาแล้วนะนึกว่า
แมน
นึกว่ามันออกสามห้าเดะ
ห้าเก้ากับสามตัวแตกเป็นสามห้าศูนย์เจ็ดกับสามตัวแตก
ค่ะ
อืมพี่น้อง
อืมโอ้
นะครับรุ่นอยู่เมื่อกี้ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับเอา เงียบมื่อนี้
เงียบเงียบ
บ่ เงียบท่านผู้ชม
สู่คือเก้าหันละ
อืมท่านผู้ชมนะครับผมรุ่นเมื่อกี้ก็นั่งรุ่น
โอ้ยรุ่นจุดอึ้งเนาะสามหาแล้วเนาะสี่ศูนย์กับบ่ศูนย์สี่เก้ากับบ่เก้าสี่หกกับบ่หก
อืม รุ่น รุ่นจนอึ้ง อืม อืม เอานะครับจังไปเบิ่งน้ำกันนะครับผม
ค่ะ
ลอตเตอรี่นะแม่หมูเพิ่นได้โชคอยู่ นะครับ
ค่ะ ได้เลข
ได้รางวัลเลขหน้าสามตัว
เลขหน้า
ค่ะ
สามสี่เก้าป่ะ
ค่ะ สามสี่เก้า
ค่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวแม่หมูได้รางวัลเลขหน้าอยู่
คู่หนึ่ง
แต่ว่าเบาเท่าท่านได้ตรวจพี่น้อง
ค่ะ เอาบัดเทื่อบ่าวเฒ่าได้รางวัลใหญ่
เออ
<chuckles> รางวัลที่สองที่สามเนาะ
โอ้พี่น้องนะครับ สามห้าแล้ว
เนาะ
นะครับอืม สามหานึกว่าจะมากเก่านะเป็นสามหาสอง
เสียดายเนาะแม่หมูเนาะ
อืม
โอ้ย
เอาค่ะผู้ชมตามบ่าวเฒ่าไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามีสำนักใดเข้าแน่
ท่านผู้ชมนะครับผม มาเบิ่งน้ำกันนะครับ พ่อเมืองลาวท่านผู้ชมนะครับถือว่าพ่อเป็นคนฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่า
แม่นค่ะ
งวดที่แล้วแปดเจ็ดตรงๆงวดนี้สองศูนย์ตรงๆท่านผู้ชมนี่ครับผม
งวดนี้สองศูนย์ตรงๆ
อ่า ที่ไปหาพ่อตั้งแต่ตองวดนะครับโค้งสุดท้ายก็ไปให้พ่อย้ำให้ นะครับสองศูนย์ตรงๆพ่อเมืองลาว นะครับท่านผู้ชม ปูปลาขาวต้นโพใหญ่มาทีละสองตัวเนาะ
แม่นค่ะ
อ่า นี่ครับห้าสาม
คันเป็นห้าสามสองนี่ก็ยังสิได้
อืม อ่า
นั่นอยู่เนาะ
นะครับเอาบ่ บ่เข่าได้อพี่น้องเด้อนะครับมันสามห้าสองเนาะ
ค่ะ
อ่างวดที่แล้วก็มา เก้ากับสาม
เก้าสี่สามบ่
อ่า สามอ่าเก้าเก้าสามสี่
ค่ะ
อ่าสามสี่เก้าก็มามาทีละสองตัวงวดก่อนงวดเอห้าแปดแปดก็มาห้าสามแปดมาหากับแปด
มาเทื่อละสองตัว ค่ะ
นะครับเอาจังไปขอโชคน้ำปูใหม่ท่านผู้ชมนะครับ พ่ออ้วนนะครับห้าสองตรงๆนะครับ อ่างวดที่ผ่านมากะศูนย์เก้าอ่าพ่อเพิ่นว่าถาแนมทางหาบ่าวเฒ่ากับบ่ไปเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นว่าถาบ่มาก็จะบ่ให้แล้วว่าซั่นพอดีงวดนี้ไปท่านผู้ชม ห้าสองตรงๆนะครับเด่นห้านะครับแต่ว่าพ่อเพิ่นว่าพ่อเพิ่นมักหาศูนย์แต่ว่าเพิ่นว่าให้เน้นราคาด้วยพี่น้องเด้อให้เน้นราคา ห้าสองตรงๆพ่ออ้วน นะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นเซียนที่แม่นคนหนึ่งคือกัน นะครับอ่า เอาปู่กาฬสินธุ์ท่านผู้ชม นะครับไปหาปู่กาฬสินธุ์นี่เป็นที่ปู่ทำพิธี นะครับเก้าสองห้า นะครับสองหามาหาสองเนาะเพิ่นอ่าปู่เพิ่นก็ย้ำมาที่บ่าวเฒ่าไปหาปู่สายตัดท่านผู้ชมนะครับปู่เพิ่นเดินทางมาทำพิธีนะครับปู่กาฬสินธุ์
ค่ะ
นะครับตัวเลขขึ้นตัวสีแดงเลย
จ้ะ
นะครับเก้าสองห้าหาสองมาสองหา นะครับ
ก็มันตัดก็ได้ห้าสองสองห้าเนาะ
อ่าถ้าตัดก็ได้หาสองสองหาได้พี่น้องเด้อนะครับเขาของปูอยู่นะครับ พระอาจารย์วัดป่าพี่น้องนะครับบริมาตัวเน้นแต่ว่าในชุดในสูตรของพระอาจารย์ นะครับสามห้าสอง
มาสามตัวเลย
นะครับพระอาจารย์จับให้ตัวร่องห้าสองนี่ตัวร่องตรงๆนี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
ตัวเน้นคือแปดหกเก้าห้ากับเก้าแปด
มาตัวรอง
อ่ามาตัวรองนะครับมาหาสองเลยพี่น้องเด้อ นะพระอาจารย์วัดป่าในสูตรของพระอาจารย์นะครับผม ถ้าจับก็ได้สามตัว สามห้าสองนะพระอาจารย์จับให้ตัวรองคือหาสองมาตัวรองนะครับท่านผู้ชม เจร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับเกือบเข้าสามตัวของเจเนาะแต่บ้านเลขที่เจถ้าตัดกับเขาเด้
เนาะ ค่ะ
บ้านเลขที่ร้านไม่เพิ่นเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นว่าอย่าลืมบ้านเลขที่เด้อเพิ่นว่าสองแปดศูนย์
ค่ะ
นะครับเพิ่นมักเพิ่นมันว่ามักแปดศูนย์แต่บ้านเลขที่เพิ่นสองแปดศูนย์ถ้าตัดกะสองศูนย์
ค่ะ
อ่าพี่น้องละกะชุดที่เพิ่นมักคือหาสามหนึ่ง
โอ้ย คันแม่นห้าสามสองเปอร์เซ็นต์เนาะ
หาสามสองกับมาสามสามตัวของเจแล้วเลย
ค่ะ
เออเอางวดหน้าพี่น้องห้าได้แวะไปห้าพันนะครับจะได้ไปถามเจแล้วอีกนะครับเจร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมเกือบมาสามตัวของเรามีทั้งหาสามหาหนึ่งแล้วก็ที่เพิ่นชุดที่เพิ่นเคยถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะเลขไทยเพิ่นยังจำได้อยู่หาศูนย์สาม
ค่ะ
อ่ามันเป็นสามหาสองท่านผู้ชมบ่เขานะครับบ่เขาเขาแต่บ้านเลขที่เพิ่นถาตัดนี่ นะถาตัดเพิ่นบอกให้ตัดอายุบ้านเลขที่นี่สองแปดศูนย์
เพิ่นก็บอกให้ตัดเอาอยู่ค่ะ ค่ะ
นะครับสองศูนย์อ่า นะครับ ปูโนนสวรรค์นะครับ มาสิบหน่วย <coughs> นะครับผมเห็นว่าสองงวดนี้มาหลักสิบล่างเนาะ
ค่ะ
ศูนย์กับมาหลักหน่วยล่างมาน้ำกัน นะครับ
โอ้ เนาะแม่นอีหลี
ถ้า ถ้าสูตรของปูนี่ถ้าจับเอาน้ำกันนี่เข่าเข่าหลายหลายงวดอยู่ที่พี่น้อง
นี่ค่ะ
แต่ว่าสูตรของปูนี่กะ ปูกับเน้นย้ำมามาหลักสิบ
ค่ะ
อ่ามาหลักสิบเป็นมาสองมาหลักสิบ
งวดก่อนก็มานำกันเด้เก้าศูนย์หนึ่งมาเก้ามาศูนย์เก้า
อ่า เก้ากับศูนย์ ศูนย์กับเก้ามาน้ำกันแต่ว่าไปบนงวดนี้สองกับศูนย์มาน้ำกันล่าง
ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับจับคู่บ่เข่าท่านผู้ชมนี่ครับ จับคู่ห้าสองเก้าถ้าตัดเอาในนี่กับเขาของปูอยู่ห้าสอง
แม่นค่ะ
อ่าถ้าตัดห้าสองท่านผู้ชมนะครับเข้าห้าสองอยู่ห้าสองเก้านี่ชุดสามตัวชุดเน้นเลย นะครับปูจับหาไม่ใส่ข้างหน้านะครับแต่ว่าดับปูวันนี้ดับปูยูได้พี่น้องเด้อ
จ้ะ
ดับปูโนนสวรรค์
ดับไม่อยู่งวดนี้
ดับสองหามาหาสองดับปูยูพึ่งหลุดได้พี่น้องเด้อนะครับ พึ่งหลุดนะผมหัวแต่ดับปูยูอ่า
ปู่ว่าปีหนึ่งมันจะดับบ่อยู่อยู่สองเทื่อ
อ่าอยู่สองเถือ
ค่ะ
ดับเบิลยูท่านผู้ชมนะครับผมแต่ว่าชุดของปูนี่ถ้าจับถ้าตัดเอาชุดเด่นชุดเน้นเนี่ย ห้าสองนี่เนาะ
แม่นค่ะตรงๆเลย
ห้าสองเก้าถ้าตัดแต่ว่าไปตรงดับแต่ว่า ดับเบิลยูพี่น้องมาหาสองตรงๆนี่ นะครับอ่าเอา ปูนนสวรรค์นะครับท่านผู้ชม พระบวชใหม่นะครับ วิ่งบนนะพระบวชใหม่เด่นห้าเนาะ
มาแต่เด็กวิ่งค่ะ
หาศูนย์หาหนึ่งไหม อู้เสียดายหาสองท่านผู้ชม
บ่ฮอดห้าสอง
เสียดายหาสองพระบวชใหม่ก็ถือว่าแม่นเด้ออยู่เด้อพี่น้องเด้อเลขเด่นเลขวิ่ง
ค่ะ
จับให้หาศูนย์หาหนึ่งเน้นคักๆคือหาหนึ่ง อืม อืม
เอา
เอาท่านผู้ชมนะผม
ตามกันต่อเนาะ
เพื่อนให้มาพ่อช่างคมของพ่อช่างคมบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเลขเลขวิ่งกับบ่เขานะเลขเด่นกับบ่เขาเพื่อนให้ศูนย์มา
ค่ะ
นะครับเพื่อนให้ศูนย์มานะเพิ่นจับให้ศูนย์หกแต่ว่าเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นถือว่าแม่นอยู่เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
อ่ามาศูนย์มาสองศูนย์จับคู่บ่เขา
มาศูนย์
นะเพื่อนให้มาเพื่อนช่างคม นะครับชุดของช่างคมกับบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อนะปูเจ็ดสองพี่น้อง นะปูเจ็ดสอง นะครับ
โอ้ย นี่แหม
อ่า
ชุด
ชุด อ่า
อิหยังก็สี่ตัวเงินล้านบ่
สี่ตัวนะครับสี่ตัวบ่มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้บนมันมาล่างสองศูนย์นี่ นะครับนี่ครับบ่เข่า <coughs> บ่เข่าท่านผู้ชมสองศูนย์นี่เป็นชุดบุญยุชุดบน
ปูบ่ได้จับให้เนาะค่ะ
อ่า นะครับชุดบนนี่ครับผมเพราะว่ามันมาล่างกับบ่เข่าพี่น้องปูเจ็ดสองไม่เข้างวดที่แล้วศูนย์เก้าบนเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็แปดเจ็ดล่างของปูก็ถือว่าแม่น
ตรงๆเลยนะคะ
เซียนดินนะครับมาตะเล็กวิ่งห้านะครับผมจับคู่ให้หาหนึ่งจับคู่บ่เข่าวิ่งล่างสี่กับเจ็ดเลขติดมาอยู่มา อ่ามาสองเนาะแต่ว่ากับบ่เข่ามันออกสองศูนย์บ่เข่าท่านผู้ชมชุดล่างบ่เข่า
ส สองศูนย์ค่ะ ค่ะ มาแต่เลขติด
นะครับชุดบนมาแต่เล็กวิ่ง เด่นห้านะครับชุดบนมาหาอยู่ท่านผู้ชม นะครับเซียนดินอันนี้ชุดหลักร้อยหลักร้อยหลักสิบไหมหลักร้อยสาม <coughs> หลักสิบบนห้า
โอ้ เสียดายเนาะ คันเป็นสองนี่โอ้ยเนาะ
หลักหลักหน่วยบ่เข่าพี่น้องหลักหน่วยบ่มีสองอ่าเพิ่นเด่นที่หาหนึ่งไหม
หลักหน่วยนี่
อ่าบ่มีหาสอง มาแต่หลักร้อยกับหลักสิบเซียนดินจับคู่ไม่เข้าท่านผู้ชม นะครับ ปู่ที่พักสงฆ์นะครับ หกสามสอง โอ้ถ้าปูปูจับน้ำผู้ใส่ป
เกือบ <laughs> แม่นูค่ะ
ฝันว่าปูเป็นโยมทำน้ำผู้ใส่เป็นหาที่หาสามสองอืมปูเอาน้ำโยมปูเอาหกใส่
ห้าสามสองเนาะ
อ่าแต่ปูจับหาก็จะเป็นหาสามสอง
โอ้ เลขหลักเพิ่นก็แม่นเด้เนาะ
เลขหลักนะครับเลขหลักศูนย์กับสามศูนย์กับมาสองศูนย์สามมาหลักร้อย สามห้าสองนี่ไหม ปูตีความฝันปูว่าฝันว่าปูเป็นโยมบ่แม่นพระ
โอ้เนาะ ค่ะ
ได้ไปบ้านหลังเก่าบ้านเลขที่สามสิบสองปูว่า
จ้ะ
ปูแล้วตีโยมเป็นหกถ้าตีเป็นห้านี่ก็ห้าสามสอง
โอ้ยแตกสามตัวเลย
อืมเอาท่านผู้ชม พ่อใหญ่ยาวพี่น้อง นะพ่อใหญ่ยาว
มาแต่สามหลักร้อย
สามมาหลักร้อยพี่น้องเน้นคักๆคือสามศูนย์นะพันออกสองศูนย์บ่เข่านะครับมาแต่เลขเด่น
อืม
เลขเด่นไปหลักร้อย นะครับพี่กรองนะพี่กรองชุดบนบ่เข่าด้วยพี่น้องเด้อมาแต่หลักสิบล่างสองหลักสิบล่าง นะครับจับคู่บ่เข่านะครับให้สองหก กับสองแปด นะครับ
มาสองศูนย์
เสียงฝน มาสองมาหลักหลักสิบอยู่ครับหลักสิบล่างสองมาสองอยู่จับคู่ไม่เข้าอาจารย์สิงห์ชุดล่างนะครับวิ่งล่างเก้ากับศูนย์มาศูนย์อยู่ นะครับจับคู่ไม่เข้าเด่นเก่าร่องศูนย์มาศูนย์อยู่อาจารย์สิงห์กับบ่เข้าท่านผู้ชม นะปูสายตัดนี่ไหม เด่นบนสามกับสอง สามเป็นหลักร้อยนะครับอันนี้ชุดที่ปูให้ตองหวดเนาะ
ค่ะสองมาหลักหน่วย
อ่า <coughs> สองมาหลักหน่วย จับสามสองบ่มีหาพี่น้องจับคู่ไม่เข้าเด่นล่างเก้ากับศูนย์ศูนย์กับมานะครับจับศูนย์ให้อยู่หลักหน่วยกับจับคู่บ่เข้านะครับผมนี่ชุดโค้งสุดท้ายปูก็ยังเด่นอันนี้อยู่เด้
เด่นศูนย์คือเก่าเนาะล่างเนาะ
เด่นศูนย์อยู่ มีสองสี่มีสามสองบ่มีหาสองอันนี้ชุดสรุปโค้งสุดท้ายบ่เข่าจับคู่บ่เข่าท่านผู้ชมนะปูทุ่งฝนนะเลขวิ่งสามกับแปดสามมาหลักร้อยท่านผู้ชมอ่ามีแต่หาสามสามหาเลขติดมานำกันสองห้า
ศูนย์สองก็มานำกัน
อืมศูนย์สองกับมานำกันมานำศูนย์สอง
<laughs> ค่ะ โอ้ อันนั้นมันสามตัวเลยเนาะ
อ่านี่ครับถ้าจับใส่สามสามหาสอง
เนาะ
อ่าจับคู่บ่เขาพี่น้องเลขติดมานำกันนะครับงวดที่แล้วของปูเขา
แม่นค่ะ
อ่าเข่าศูนย์เก้าตรงๆ
เข้าศูนย์เก้าเข้าศูนย์เก้า
อ่า เข่าศูนย์เก้าท่านผู้ชมนะปูศูนย์ห้านะครับผมปูที่ทุกคนรอคอยพี่น้องมาตะเล็กแนมนี่ครับปูบริจับมาให้หาสองสามมันออกสามหาสองนะครับชุดแนมสามตัวนะครับปูจับมาให้แค่สามหานะครับจับมาให้สามหาบริจับมาให้หาสองพี่น้องจับคู่ไม่เข้านะครับผมจับคู่ไม่เข้านะปูศูนย์ห้านะครับปูสี่ศูนย์ท่านผู้ชมปูสี่ศูนย์ล่างมาตรหลักสิบนะครับหลักสิบล่างมาสองนะครับหลักสิบล่างมาสองอ่าชุดบนนะครับชุดบนสองไปหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยบนสองนะครับจับหกสองบ่เข่านะครับผม
ค่ะ โอ้ยเนาะบ่าวเฒ่า
ท่านผู้ชมหมดแรงเลยพี่น้อง
เสียดายเนาะไปกองอยู่ข้างหน้าหมดโอ้
หมดแห้งเสียดายพี่น้อง สามห้ามาแล้วพี่น้องโอ้เสียดายเก่าไปอยู่ทางหน้าเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะกะสั่นก็คือสิได้เฮนำกันอยู่
อ่า อ่านะครับบอบอโชคประมาณพี่น้องวันนี้
ค่ะ
นะครับผมอ่าหมดหมดแห้งดีใจกับผู้ถูกรางวัล
เอาเอาใหม่เนาะบ่าวเฒ่าเนาะ ค่ะ
นะผู้บ่ถูกรางวัลก็สู่กันต่อนะผลกับกำลังลงเม็ดพี่น้อง
ค่ะ สำสำนักใดเข้าแม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็จะพาไปตามต่อเนาะค่ะผู้ชม
อ่า ก็จังไปรับชมพี่น้องแต่มีเขาอยู่หลายสำนักอยู่นะครับจังไปรับชมกัน
ค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะ
นะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสู่ต่อได้พี่น้องเด้อดีใจกับผู้ถูกรางวัลผู้บ่ถูกรางวัลคือบ่เท่าก็หมดแรงพี่น้องแถบผมมีแห้งนะครับเนาะเอาพอกันคลิปหน้านะครับผม
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ